เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test ทดสอบตัวปั๊มที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมตัว Internal Gear Pump Voith กันนะครับครับ IPC ตัว แปดสิบ นะครับผมครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มของ Voith Turbo นะครับ IPC สี่แปดสิบ เดี๋ยวเราก็ทำการ test ทดสอบปั๊มตอนหน้าก่อนนะครับ ผมมีสองตอนนะผม นี่ก็เป็นนายช่างที่หล่อที่สุดในเมืองนนท์ เรามาดูปั๊มตอนหน้านะ ตัวปั๊ม Voith Turbo ตัว แปดสิบ ซีซี ก็ขึ้นไปได้สบายๆเลยผม สองร้อย บาร์ นิ่งๆนะอัตราไหล อันนี้ก็เป็น Internal Gear Pump Voith นะผมครับ อันนี้ก็เป็นคุณกรกฎ เดี๋ยวเราก็จะมา test ตัว Internal Gear Pump Voith สองตอนตัวนี้กันนะครับ อ่า อันนี้นะฮะเกียร์ปั๊ม Internal Gear Pump Voith ตัวนี้ก็เป็นตัว IPC หกแปดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น IPV สี่สิบสามผมครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ test ทดสอบตัวปั๊มที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมตัวนี้กันนะครับ Internal Gear Pump ก็เป็นทีมงานเราคุณกรกฎ
ครับสวัสดีครับ
นายช่างที่หล่อที่สุดในเมืองนนท์
ต่อพี่เดี๋ยวผมสลับก่อนตอนนี้ผมใส่ตัวเล็กไว้
อ่ะ เดี๋ยวเรา test ตอนหน้า เราก็มา test ตอนหน้านะครับผมตัว แปดสิบ ลิตร เดี๋ยวเรา test แรงดันที่ สองร้อย บาร์ดูอัตราไหลนะครับ ก็ สองร้อย บาร์สบายๆเลย อ่า เดี๋ยวเอาใหม่อีกทีฮะก็ประมาณ สามพัน ปอนด์นะผมครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัว Internal Gear Pump Voith ตัวนี้ก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะ test ได้ปกติเลย อันนี้ก็คนอู้งานเรา ยิ้มก็สำหรับทางผู้ใช้งานท่านใดที่มีใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการด้านไฮดรอลิกครับ